สวัสดีครับกลับมาพบกับเซลมิน Thorauto อีกแล้ววันนี้ผมมากับรถ Toyota Revo สองจุดแปด G Prerunner สี่คูณสี่ Diff Lock เครื่อง สองพันแปด สี่คูณสี่ เป็นอะไรที่แบบว่าเฟี้ยวฟ้าวสุดๆเลยนะอ่ะก่อนรับชมรายละเอียดตัวรถพี่ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Thorauto หากซื้อรถคันนี้มาจากคลิปนี้พี่ ผมมีโปรโมชั่นให้ของแถม สอง อย่างพี่เลือกเอาเลย ระหว่างพรม Diamond Cut หก ดี มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ เฉดสี หรือว่าจะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับอ่ะมาชมรายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันเลย หน้าหล่อ Rocco แบบนี้พี่ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ไฟ daytime มีครบๆเลยนะส่วนข้างหน้าในกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวนี่คิ้วโครเมียมแบบนี้ผมรับรองเลยว่าหล่อสุดๆพี่ ไฟตัดหมอกจากโรงงานมีให้นะโอ้โหแล้วดูตรงนี้เป็นสีดำครอบไปตรงไฟตัดหมอกรัดกับตัวคิ้วโครเมียมเข้ากันสุดๆเลยพี่นะมาต่อกันที่ตรงนี้ ล้อแม็กอลอยนะครับ สีดำนะครับ ลายสวยแบบนี้เลยนะนี่เป็นแม็กซิ่งนะครับรักกับยางสไตล์แบบออเทเลียนนะครับผมนะนี่ของโอตานิจัดเต็มระบบมาเลย แล้วดูนะคันนี้รถเข้าใหม่นะพี่แต่ดูความเงาความสวยนะ ข้างในนี่ไม่มีสนิมก่อกินเลยหรือยางมะตอยก่อกินเลยพี่ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะคันนี้นะอ่ะมาต่อนี่กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แบบโครเมียมเลยโลโก้ Hilux นี่ สองจุดแปด เขาจะมีโลโก้มาให้ตรงนี้ด้วยนะ เพื่อให้รู้ว่ารถคันนี้เครื่อง สองพันแปด เลย บันไดชายล่างฝั่งซ้ายเป็นไงครับ ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลย ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับผมนะในส่วนกันสาดได้เป็นกันสาดแท้โตโยต้านะพี่นะทั้งสี่บานเลยนะคันนี้ มาต่อที่ด้านในโอ้โห เป็นไงเบาะหนังนะสไตล์ตัวท็อปท็อปนะสไตล์ตัวท็อปท็อป เบาะหนังหน้าหลังทรงดีๆนะครับผมแบบนี้เลยนะไม่มีตะเข็บไม่มีปีไม่มีรอยแตกร้าวเลย มีแอร์แบ็กที่เบาะให้นะครับคันนี้นะมีแอร์แบ็กที่เบาะให้ด้วยอ่ะมาต่อที่โครงสร้างกันต่อเลยพี่นี่ นะเม็ดอาร์คเรียงแถวแบบนี้แล้วลูบไปไม่ต้องกลัวบาดมือเลยเพราะอันนี้เป็นเม็ดอาร์คที่ปั๊มตามมาจากโรงงานเลยพี่ อันนี้เป็นเม็ดอาร์คที่ปั๊มตามจากโรงงานเลยนะในส่วนของประตูนะ ตรงนี้ที่พักแขนก็จะเป็นหนังด้วย ตรงนี้ก็เป็นสีเทา silver รักกับตัวที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมเลยนะกระจกไฟฟ้าแบบออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคันนี้นะ ให้สวยๆเลยพี่ลำโพงลำโพงมีให้นะที่วางแก้วนี่มีไฟทับทิมตรงประตูให้ด้วย แล้วดูความเดิมนะพี่เม็ดอาร์คที่ประตูนี่มีให้แบบนี้เลยนะ ในส่วนยางขอบประตูนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ ห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้างพี่ โอ้โห เป็นไงใหม่ๆแบบนี้ไปเลยนะ คันนี้เรียกมาแค่หกหมื่นโลเองนะผ่านการใช้งานมาน้อยพี่ดูจากเบาะนี่เห็นไหม หนาๆนุ่มๆแบบนี้เลย แล้วตรงคอนโซลกลางมีแอร์แยกให้สองช่องด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ นี่ที่พักแขนหรือวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อ โครงสร้างดีๆนะผมกล้าให้ดูเลยนะโครงสร้างเกรด A ทุกคันนะที่ผมเอามาขายในบริษัท Thorauto เนี่ยบอกเลยว่ามั่นใจได้เลยพี่ออกรถพี่ ไม่ต้องกลัวว่าพี่ได้รถย้อมแมวไปเดี๋ยวว่าได้รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างไปเลยนะพี่นะพี่ดูตรงนี้ใหม่ๆเลยพี่ไม่มีขาดไม่มีหลุดเลยมะแล้วก็ในส่วนของตัวล็อกเด่งเนี่ยก็ใช้งานได้สมบูรณ์ได้ปกติเลย นะเม็ดองเม็ดอาร์คจัดมาให้แบบนี้เลยพี่โอ้นะแล้วมาดูในส่วนของช่วงล่างนะดูซุ้มล้อหลังซ้ายกันบ้างพี่ ดำๆแบบนี้เลยแล้วตรงนี้บอกเลยว่าใสมากนะแล้วตัวกันโคลนตรงนี้แม้กระทั่งตัวยางกันโคลนตรงนี้นะก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกเลยพี่ล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการขูดฟุตบาทเลยนะถ้าล้อแม็กขูดฟุตบาทเนี่ยตรงนี้เป็นก้านที่ยกออกมาจากตัวขอบเห็นไหมตรงนี้จะหายไปแล้วอันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ นี่แล้วมาแบบนี้นี่โลโก้นี้ไม่มีเสียแน่นอนสี่คูณสี่ diff lock นะสี่คูณสี่ diff lock จัดเต็มมาให้แบบนี้เลย นะในส่วนด้านหลังที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียมนะพร้อมกับตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะมาดูซุ้มล้อหลังขวากันบ้างว่าเป็นยังไงนี่เลยครับผมนะสีดำเนียนๆไปนะเนียนๆเลยต้องบอกแบบนี้เลยว่าเนียนๆนะรีวิวอย่างมั่นใจเลยเพราะว่ารถคันนี้แบบโครงสร้างเกรดเอมากๆนะ นี่เลยมาดูฝั่งขวากันต่อเลยห้องโดยสารนะเป็นไงครับเนียนๆไหมคันนี้เป็นไงเบาะหลังแบบ แทบไม่ได้นั่งต้องบอกแบบนี้เลยว่าแทบไม่ได้นั่งพี่นะแล้วก็ดูผ้ายางนะเป็นผ้ายางแบบว่าเป็นถาดแบบนี้เลยนะยกแบบว่ากันฝุ่นดักฝุ่นได้ดีมากๆเลยนะแล้วดูในส่วนของโครงสร้างตรงนี้กันต่อเม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลยพี่เม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลย สวยมากนะตัวตั้งส่วนประตูอะไรก็จากแท้จากเดิมจากโรงงานเลย เอาตาตัวท็อปดูที่ผมบอกว่ากระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะจะฟ้องที่ตรงนี้หมดเลย เซ็นเซอร์ล็อกมีให้ปรับพับกระจกไฟฟ้าในส่วนของเบาะคนขับนะปรับพับไฟฟ้าได้แปดระดับเลย นะในส่วนของพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัย multi ซ้ายขวานะครับผมนะกดโชว์เข้าโชว์ออกได้ และตรงนี้ก็จะมีในส่วนตัว cruise control ให้เลขไมล์ที่ หกหมื่นสี่พัน โลพี่นะวิทยุหน้าจอ touch screen กล้องมองหลังให้แอร์ออโต้เกียร์ manual หก speed นะมาพร้อมกับระบบ Eco Mode Power Mode ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ สี่คูณสี่ เนี่ยก็ไม่ใช่ Full Time นะพี่ปรับขับสองได้ขับสี่ได้ตามใจชอบเลยนะแล้วมาดูในส่วนน็อตฝั่งนี้เป็นไงน็อตเดิมๆโรงงานที่เราคัดสรรมาให้พี่ นะแล้วดูโครงโครงสร้างกัน นี่ครับเม็ดอาร์นี่กล้าลูบแบบแรงๆนะแล้วดูนี่สังเกตเม็ดอาร์เดิมโรงงานเห็นไหมว่าตรงนี้จะไม่แยกออกจากกันเลยแสดงให้เห็นถึงความเดิมของรถคันนี้เลยพี่นะแสดงให้เห็นถึงความเดิมของรถคันนี้เลย นะมาต่อกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยพี่ห้องเครื่องเนียนๆนะบอกเลยว่าห้องเครื่องเนียนๆพี่ พี่ดูรอบตัวเครื่องก่อน ไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยพี่นะสวยมากคันนี้นะแล้วพี่ดูไล่เรียงมาผมอยากตรงนี้เลยพี่ดูน็อตนะครับผมนะคันหน้าไม่เคยแกะน็อตเดิมโรงงานเลยนะแล้วก็ตรงนี้ไม่มีดุ้งเลยนะแม้ทั้งไฟหน้าไม่เคยแกะเลยพี่แล้วพี่ดูตรงนี้นี่เดิม น็อตเดิมโรงงานหมดเลยนะแล้วดูฝากระโปรงนะครับไม่เคยขายนะครับผมนะแล้วก็ได้เป็นฝากระโปรงโตโยต้าแท้ด้วยแผ่นกันความร้อนมีให้นะและส่วนติ๊กเกอร์ฝากระโปรงก็มีมาให้เม็ดน้ำฝากระโปรงอยู่ครบเลยพี่หมุดตรงนี้ก็อยู่ครบ มาดูในส่วนฝั่งซ้ายกัน นะเห็นไหมว่าน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะทั้งขวาและซ้ายพี่แล้วดูเพจไม่ยับเพจเนียนๆเพจเรียบๆแบบนี้เลยนะในส่วนของแบตเราก็เช็คให้ใหม่แล้วด้วยนะครับผมนะแล้วในส่วนของกรองอากาศและกรองแอร์เราก็เช็คให้ใหม่แล้วนะส่วนไอตัวน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเราก็เช็คให้ใหม่แล้วนะครับผมนะไปไหนมาไหนไม่มีความร้อนขึ้นแน่นอนนะครับผมนะพี่ออกไปพี่ใช้งานได้ยาวเลยกับ Toyota Revo สองจุดแปด G Prerunner สี่ประตูเกียร์ธรรมดา สี่คูณสี่ diff lock คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ปีเอาราคานี้ไปเลย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน พี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทหากสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ